ບາຍດີພີ່ນ້ອງ ພໍ້ກັນອີກແລ້ວກັບໝວຍບັນດອນພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກະເຮັດຖຽງຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ມືດຟ້າມືດຝົນກະມາແລ້ວເນາະ. ຖຽງກະຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນີ້ເດ້
ເອົາເຊິ່ງມາຕອນນີ້ ເອົາມາສຽງຂ້າງຫຼັງ ເສຍງຂ້າງຫຼັງມັນບໍ່ ສຽງຂ້າງນີ້ ເຊິ່ງມັນບໍ່ໂຄ
ພໍ່ລູກພາກັນເຮັດຖຽງພີ່ນ້ອງ.
ມັນຕາຍນະ ຖຽງໂຕອັນນີ້ ຖຽງຂ້າງຂ້າງນອກ.
ບ່າວຂວັນກໍເຮັດຖຽງບໍ່ໄດ້ເປັນພີ່ນ້ອງ.
ອໍ ນັ້ນແຫຼະ ທຸກຄົນເຮັດຖຽງ.
ເອົາໄປຕີຂ້າງນັ້ນນີ້
ຕີກໍຈິກຂ້າງໆມັນນີ້.
ເອີ ຕີຂ້າງມັນນີ້ບໍ່? ແບບຕີມື້ນັ້ນນະຫັ້ນບໍ່?
ແບບຕີຕົງເລີຍ.
ເຮົາຕີແລ້ວບໍ່?
ຕີເລີຍ.
ກໍຕີໄປເລີຍ.
ໃສ່ກ່ອນຕິ. ໂອ້ຍ ມືດຟ້າມືດຝົນພີ່ນ້ອງ ມາອີກແລ້ວ ມາອີກແລ້ວ. ຖຽງຍັງບໍ່ແລ້ວ ມືດຟ້າມືດຝົນມາໄລ່ເລີຍ. ສຽງອືອື ເປັນຈັ່ງໃດບ່າວຂວັນ ພໍລອດຢູ່ບໍ່ເຮັດຖຽງນະ?
ໂດຍ
ບອກພີ່ນ້ອງດູ.
ເຮັດຖຽງມາສີ່ຫ້າມື້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ
ຍັງບໍ່ແລ້ວ
ຍັງບໍ່ແລ້ວຢູ່. ເຮັດມື້ໃດມື້ໃດກະຍັງຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ.
ເປັນຄັ້ງແລກໃນຊີວິດຂອງບ່າວຂວັນ ຊັ້ນວ່າເຮັດຖຽງນີ້. ຖຽງກໍບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ປານໃດດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫ້ອງດຽວ ເສົາສີ່ຕົ້ນ. ເຮັດພໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ເຊົາ ພໍໄດ້ຫຼົບຝົນພີ່ນ້ອງ.
ດີກວ່ານີ້ໄປໄດ້ບໍ່? ເພາະດີກວ່າຫົວມັນນີ້ໄປໄຫນ?
ແຕ່ມັນຄື ນີ້ກໍໄປຈອດກໍໄດ້ຕົວນີ້ນະ.
ມັນມີບ່ອນຈິກແຖວ
ໂອ້ຍ ພຸ້ນ ສຽງຜະດັງພີ່ນ້ອງ ຕາຢ້ານແທ້.
ມັນບໍ່ເຊິ່ງ ຫຼືຈັ່ງໃດວະ? ເອົາເຊິ່ງມັນນັ້ນວ່າຊັ້ນ ເຊິ່ງແບບລຸຍອອກ ລຸຍອອກ.
ບໍ່ເຊິ່ງກໍເອົາຍັບໄປຈັກໜ້ອຍກໍໄດ້.
ເຮົາວ່າຢາກຍັບມາໃນນີ້.
ຍັບໄປທີ່ໂລດ ນັ້ນກໍໄດ້. ອັນນັ້ນຕອກອັນນັ້ນ ຕອກຈິກໃສ່ຂາວນີ້ ຕອກຈິກໃສ່ໂຕມຶງຢືນນີ້.
ເອີ ຮູ້ ຮູ້.
ພໍ່ໃຫຍ່ຈ້ອຍເພິ່ນບອກລູກຊາຍ ລູກຊາຍກໍບໍ່ເຄີຍເຮັດຖຽງຈັກເທື່ອພີ່ນ້ອງ. ມືດຄຶ້ມແຮງອີ່ຫຼີ.
ตอกใส่แล้วตอกผ้าลงไปแท่งบ่ได้บ่
พลาดหรือมันสีกแล้วนี่ หรือสีกระยามันบ่
ตอกลงไปโลด
ตอกวางกลางไป
นั่นนี่บ่
ทางนี้ได้บ่ได้ตอกบ่ ทำไมตีไปตอกหลัดก็เป็นหยัง
ก็ถูกข้างนี้บ่
เออ
เป็นตัวอะไรแน่ๆ
สิตกหั้นแหละ เตรียมโคมเด้อพี่น้องมื้อแลงไปหาอย่างอื่น อยู่บ่ คุยบ่ดูฮะ
อยู่แล้วก็ยานี่มาตอกตัวนี้มันก็แน่นเนาะตอกตัวนี่ทางซะนี่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มันแน่ก็ยามันสร้างหน้าคะแนนมันแน่ซะนี่ พี่ทางหางพี่
โอเคละแป๊บนึง
แล้ว นี่มาต่อทางหางพี่บาน
แม่นบ่แน่นก็หอยก็คือมาลมพัดแต่หอยปิ้วแหว่ง
นี่ต่อทางหางพี่
ถึงว่าได้เนาะ บ่เคยพี่น้องบ่เคยตอกตะปู
มาจะพี่รถนะมาจะพี่
ก็คืออ่ะพี่น้อง
มาจะพี่เป็นหยังบ่ได้บ่
ครั้งแรกของชีวิต
มาเปิดไปทางนี้บ่ได้บ่
บ่ได้ นี่บ่
ยับไปเออหันแหละต่อหันแหละ
นี่แต่บ่
ท่านต่อคุณนั้นบ่ถึงเนาะ ต่อลงนั้นบ่ถึงเนาะ ท่านบ่ต่อขาง
ไหล
ต่อถึงคุณบ่ถึงบ่
นี่
ตัวแทรกจะปูบ่รู้
โอ้ยมันกระเทิงแต่ตัวใหญ่พุ่นแหละ ถ้าดอกใหญ่น่ะเทิง
ไอ้ก็ตอกไปหยัง เริ่มทีตอกไว้แล้ว
ตัวหนักคือกันถ้าดอกใหญ่กระเทิง
ปลูกไก่หวยพี่น้อง
นี่แล้วบ่
กกระทันกับโขนลงแล้วพี่น้องไว้มันไก่เทียงพอ เอากดลงซะ
ถือบ่ ถือบ่คือเสียว
เขียว
เสียวก็ตีขึ้นแล้วก็เบิดลูกบูมาใส่ ตอนลูกบู
นี่เนาะ
ตอกเล่นลงบ่านี่
ใส่แห้ง ใส่แห้งล้วนๆพี่น้อง
จางโพด อย่ามันจางโพด
แน่นคักบาด
พาที่ดอกจางโพด
เลี้ยงจ่า
มันออกแต่เสาแห้งโพดตัวนี้ ออกน้อยหนึ่งคือตัวไหนยังไข่
มันจ่างออกมาทางนี้บ่
จาง อย่ามัน
โอ้ยจ่างพี่น้องคนบ่เคยตอกจักเทื่อ สุดยอดพี่น้อง
นี่แทบว่า นี่เอานี่ขึ้นไป ไปทางคนละแทบนี่ตัวนี้กูอยากแล้วขีดเอาอันนี้ขีด กูมากูจะฟัน ขีดก้อนมัน ตัวนั้นตัวขีดเชิงนี้รถขีดก้อนแล้วผิด บางทีก็จะทั้งหมูใส่เองหรอก ขีดทั้งเชิง
ขีดกันซื่อๆดีกว่า
ขีดที่ซื้อแต่พี่นะกล้องมันขีดกล้องมันก็จะเข้าใจแหละ
เข้าใจก็ลงหลุมกูเอาเด้อ เกือบบ่รอดพี่น้อง บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ครั้งแรกในชีวิตและก็ครั้งสุดท้าย
ครั้งแรกในชีวิต
บอกคนว่า
ไม่รู้ป่ะ
เป็นครั้งแรกและเป็นครั้งสุดท้าย
ป้าไปใช่เลยเนาะ
นี่พี่น้อง
ใช่ผ่า
ป้าข้างนอก
กูบอกว่าปลาไม่ใช่เชียว เหมือนมาใส่เครื่อง
มันอยู่สะอาดเพราะว่าบัดนี้ห้าผ่าพี่น้องบัดนี้
ผู้ใหญ่ไปพันเมื่อกี้เพิ่นไปพัน
พัน พันแล้วเราไปไหวใช่บัดนี้
ตรงไม้
เหมือนมาใส่เครื่องอ่ะ
<laughs> ได้เอาเห็นเห็นเทิงนี่
ผู้ใหญ่เพิ่นป้อนขึ้นมาร้อยป้อนขึ้นมาแล้วมาเห็นกะตีทาน
สมวยขึ้นมาเทียงพี่เนาะขึ้นมาเบิ่งเทียง
พูดเปื่อนเมื่อพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง
และสิเป็นครั้งสุดท้าย ต่อไปครั้งที่สองพี่เนาะ โอ้ยเหมือนมากเลยพี่น้องโอ้ย บ่มีแดดแล้วบัดนี้
แต่ว่า
ติดกันโลด เออที่กันยังไงแหละ
ข้าวหัวบันไดเว้ย
มันได้เอาถอยออกที
มันได้ก็เอายับลงอีก
เอาถอยออก ฟ้าโลดอะนะ ถอยเอาของยิ่งจางออกจะหน่อย
เออหูได้หูแล้ว เอามาไหวผิดก็ได้ สิ เนาะ
ไก่เข้าไปพี่น้อง
เหยียบโลดอันนี้อันน่ะ
นี่
อันนี้ เออตอกเน้นลงโลดฮะ ตอกหัวมันโลด
ถ้าต่อหวนนี่เนาะ บอลนี่สิอยู่เข้ามา
บ่แล้วตอกงอนบ่ได้บ่
ตอนนี้
เออ ซักลงใส่หัวใส่นี่
เบิ่งก่อน
มันหนักกว่าตัวหนึ่ง มันเอาโลด มันหนัก มันยังมันหนักหัวเห็นยาก มันตัวโน่
เหมือนผ่าเหมือนพ้นพี่น้อง ดำคือดืออยู่ สิหุ่มลงมาเลย
ตีบวเขาเว้ย ปูหน่อยเกิน การเอาตะปูใหญ่ลิฟ เอาตะปูน้อย
สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้อง ช่องมวยบันดอนเนาะพี่น้อง
ได้ยินอยู่บ่ล่ะ มวย
ฮะ
ถ้าสิเพิ่นสิได้ยินอยู่บ่ล่ะ
ได้ยินจ้า
ว่าดัง
บอกค่อยๆแต่บอกไก่โทรศัพท์เด้อจ้าพี่น้อง
ขึ้นมันยาได้ลูก
มาหอนี้สมวยก็สิขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเหมือนผ่าเหมือนพ้นมาเลย จากเสียงพะดงพะดังพี่น้องเอ้ยย่าน สบายดีพี่น้อง
ออกรอดไม่ทอดเข้าใจ